สวัสดีค่ะ ร้านฌอเฌอนะคะ กระเป๋าถักฌอเฌอนะคะ วันนี้แม่ค้านะคะไม่อยู่นะคะ แต่ว่าเราก็มีสต็อกเต็มเลยค่ะ ทั้งกระเป๋าถักนะคะ แล้วก็กระเป๋าจัดสานนะคะ วันนี้แม่ๆก็ทำหน้าที่แทนนะคะ จะรีวิวสินค้าร้านกระเป๋าถักฌอเฌอและจัดสานฌอเฌอนะคะ อันนี้นะคะ สต็อกเราก็จะมีเพียบเลยนะคะ วันนี้เราไม่ได้ไปขายของตลาด คลองจั่นนะคะ วันนี้เราจะหยุดพักนะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่รองแก้วนะคะ ที่รองแก้วของเรา อันนี้เราจะจัดทำโดย สวนะคะ ที่ว่างงานแล้วก็มาให้จัดถักนะคะ เพราะว่าฝีมือยังถักกระเป๋าไม่ได้ แล้วก็ให้มาถักที่รองแก้วก่อนนะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และนี่ก็คือจัดสานของเรานะคะ อันนี้คือกระเป๋าถัก เอ ซี นะคะ สีกากียอดฮิตนะคะ แล้วก็มีกระเป๋า ที่ลงรีวิวไปนะคะ นี่ค่ะ กระเป๋าของเรานะคะ เดี๋ยวแม่จะมารีวิวให้ดูแต่ละใบนะคะ อันนั้นก็คือ ประเภท จักสานนะคะ ดูในนี้ค่ะ นี่นะคะ สินค้าของเราจะมีเยอะแยะเลย อันนี้บางทีก็เอามาจาก สัมภาระใน รถของแม่ค้านะคะ แม่ค้าก็จะมีใส่รถไว้ตลอดเลยนะคะ ว่า ลูกค้าทักมาแล้วก็สามารถจัดส่งได้เลยนะคะ นี่กระเป๋าตะข่าย ร้านสะดวกซื้อนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนยังสนใจนะคะ ทักได้เลย ที่แม่ค้าใช้อยู่ แม่ค้าใช้ไออยู่ ก็คือรุ่นจัมโบ้รุ่นนี้เลยค่ะ ใส่ของได้จุๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งว่า แม่ค้าไอซ์ใส่อะไรบ้างนะคะ สัมภาระของเขานะคะ นี่ค่ะ นอกจากว่ามีจัมโบ้แล้วนะคะ ก็ยังใส่ของกระเป๋าตะข่าย ร้านสะดวกซื้ออีกนะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ สอบถามได้เลย จัดสานนะคะ สัมภาระของเขา ถ้าใครเป็นคนที่ชอบคอเดียวกันกระเป๋าถักจัดสานนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ๆจะมารีวิวตะกร้า นี่เลยค่ะ ว่ามีรุ่นไหนบ้าง จะมารีวิวทุกรุ่น ขนาดเท่าไหน มีสีอะไรพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้าคนไหนที่จะติดตามเราได้ทั้งในช่อง YouTube เราจะรีวิวสินค้านะคะ แล้วก็ในช่องเพจสามารถทักได้ทุกช่องทางทาง ไอ จี ที่แม่ๆให้ชมนี้ถ้าคุณลูกค้าชอบใบไหนนะคะ แคปใบนั้นแล้วก็ส่งมาได้เลยนะคะ จะให้ดูคร่าวๆ ผู้หญิงอย่างเราสามารถมีกระเป๋าหลายใบได้นะคะ คุณผู้ชายไม่ว่าใช่ไหมเอ่ย นี่เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวสัญญาไว้ว่าจะรีวิว ตะกร้าใบนี้ให้นะคะ ว่าในตะกร้าใบนี้มีอะไรบ้าง นะคะ กระเป๋าถักชอเชอขอจบแต่การรีวิวเท่านี้ก่อนนะคะ อาจจะไม่มีไร้อาจจะไร้สาระนะคะ ไม่มีสาระเลย แต่ว่าเพื่อนๆเป็น ผู้ติดตามช่องเราอยู่สามารถชมได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ